จะมาเห็นแบบน้องจุกรูไม่สวย มันก็ไม่ได้
การใส่เสื้อผ้าแต่งตัวบางทีก็ต้องแบบโชว์ส่วนบนส่วนล่างบ้างแบบใส่สั้นเสื้อแขนกุดอะไรแบบเนี้ยมันไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ
พิมเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าหมาเสื้อผ้าแมวแบบนี้มากค่ะ แล้วก็เวลาที่แบบต้องชูแขนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ รู้สึกไม่มั่นใจค่ะ
อีกปัญหาหนึ่งที่ผู้หญิงชอบเจอก็คือขนแขนเยอะแล้วก็ทาพวกครีมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะติดเป็นก้อน
เราเนี่ยรับงานเต็มตัวแล้ว รู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวรับงานเราจะต้องใส่เสื้อผ้าแบบโชว์เนื้อโชว์หนัง แล้วแบบจะมาเห็นแบบน้องจุกรูไม่สวย มันก็ไม่ได้
เมื่อก่อนหนูเป็นคนขนหนาแล้วก็เยอะ แต่ว่าพอทำไปครั้งแรกรู้สึกว่ามันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
รู้สึกได้ถึงความแบบขาวสว่างกระจ่างใสของใต้วงแขนค่ะ ทีนี้ก็สามารถมั่นใจกล้าโชว์วงแขนได้แล้วค่ะ
ระหว่างทำเนี่ยพี่เขาก็ทำแบบละเอียดมากคือใส่ใจจริงๆค่ะ
เมล่ามั่นใจที่ ASTRAMED Clinic ค่ะ